Do innovative, think innovative, ride innovative, go innovative. Come on, let's start. Let's go! Do innovative, think innovative, ride innovative, go innovative. Do innovative, think innovative, ride innovative, go innovative. Come on.
เทปนี้นะคะคุณผู้ชมคะเรายังเกาะติดอยู่กับ Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ แรงดีประหยัดจริงขั้นเทพ รถรุ่นใหม่ของ Yamaha แล้วเราก็ยังอยู่กับอาจารย์กำพล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมกำพลกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง
อาจารย์กำพลคะ
ครับ
คราวนี้เราพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์เครื่องอะไรด้านในกันหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย แต่ที่สำคัญก็คือ รูปลักษณ์ภายนอกของ Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นี้มีความแตกต่างแล้วมีจุดเด่นอะไรบ้าง
ครับเรามาดูกันนะครับ เรื่องของภาพโดยรวมของ Spark หนึ่งร้อยสิบห้า หัวฉีดใหม่ของเรานะครับ เริ่มไล่ตั้งแต่ช่วงหน้าลงมาเลย
อ่ะ
นะครับ ช่วงหน้าลงมาเลย ถ้าจะสังเกตเห็นนะครับ ฝาครอบแฮนด์ของเรานะครับ จะมีสกรูยึดแน่นหนาแน่นอนนะครับ ใช้ไป ห้า ปี สิบ ปีไม่มีดังนะครับ แล้วก็ไล่มาที่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้านี่จะเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ สว่างไกล อายุการใช้งานยาวนานนะครับ
ไฟหน้านี่ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของรถรุ่นนี้เหมือนกันเพราะว่าการออกแบบของไฟหน้าค่อนข้างสวย
ใช่ครับ ครับ
อาจใช้คำว่าสวยแล้วเท่
ครับ ครับก็บวกกับไฟหน้าขั้นเทพนะครับ
นะคะ อ่าทุกอย่างเทพหมดอืม
หลอดฮาโลเจนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นหลอดพิเศษนะครับ ปกติเราใช้ในรถยนต์นะครับ แต่นี้เอามาใช้ในมอเตอร์ไซค์
มันดูไฮโซ
ครับ ถูกต้อง รวมถึงดิสเบรกหน้าขนาดใหญ่นะครับสำหรับรุ่นดิสเบรก
ต้องเรียนถามอาจารย์ก่อนดิสเบรกหน้าใหญ่เนี่ยมันมีข้อดียังไงบ้าง
นะครับ อ่าแน่นอนในเรื่องของประสิทธิภาพในการเบรกหน้าสัมผัสที่ใหญ่ขึ้นนะครับ มันก็จะเบรกดีขึ้น รวมถึงขนาดที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ ขนาดที่มันใหญ่กว่านะครับ การระบายความร้อนมันก็ดีกว่า เบรกทำงานมันต้องมีความร้อนแน่นอน
โอ้แปลว่าเบรกรุ่นนี้ขั้นเทพเหมือนกัน
นะครับ ขั้นเทพเหมือนกันนะครับ
อ่า
ไล่มานะครับ ลองไล่มาดูนะครับ ในส่วนของคอนโซลกลางนะครับ สวิตช์กุญแจนะครับ multi switch อีกแล้วนะครับ
อืม
เปิดเบาะได้เลยนะครับ เปิดเบาะจากสวิตช์ได้เลย
แป๊ก
แป๊ก เปิดแล้ว
จบ อืมไม่ธรรมดา
นะครับ
สะดวกด้วย
นะฮะ
อ่า
คอนโซลกลางจะเห็นจะมีสกรูยึด
ค่ะ
นะครับ ไม่ดังอีกแล้วนะครับ ใช้กันไปเลย
อันนี้ต้องทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมก่อนโดยทั่วไปแล้วคอนโซลตรงโซนนี้เวลาที่เราขับรถไกลๆ
นะครับ อืม นะฮะ
บางทีคอนโซลมันจะพับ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 มันจะสั่น
ใช่มีเสียงดังน่ารำคาญ
อ่ามันจะสั่นมันน่ารำคาญ
ครับ
แต่อันนี้คือเหมือนกับเป็นสองชั้น
ครับ ประกบยึดอย่างแน่นเลย
แล้วก็มีน็อตติดให้เรียบร้อย
นะครับ ครับ
น็อตนี่แทบจะหลายจุดนะอาจารย์นะเท่าที่เราเห็นเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
ไม่ธรรมดา
ครับใช้งานกันยาวๆได้นะครับไม่ใช่สวยฉับฉวยนะ
โอ้
นะครับ
อ่า สวยมีคุณภาพค่ะ
สวยมีคุณภาพนะครับไล่มานะครับระบบเครื่องยนต์นะครับอย่างที่เรียนไว้นะครับก็จะมีกรองน้ำมันเครื่องนะครับอันนี้คือด้านในเนี่ยจะเป็นกรองน้ำมันเครื่องนะครับเราออกแบบ
อ่า ค่ะ อ๋อที่อยู่จุดนี้อ่า
ก็จะมีฝาครอบปิดสวยงาม
ค่ะ
นะครับไล่มานะครับ แผงกั้นท่อนะครับท่อไอเสียเนี่ยมันมีความร้อน
ค่ะ
ใช่ไหมครับเราก็มีแผงกั้นเพื่อความปลอดภัย
เวลาที่คนซ้อนค่ะ
นะฮะ
บางทีเผลอลงด้านนี้
อ่านั่นนะสินะฮะ
อ่าบางทีอยากรู้ว่าดิฉันขับมอเตอร์ไซค์หรือไม่หรือว่าซ้อนมอเตอร์ไซค์หรือไม่ให้ดูที่น่องอะค่ะแบบนี้ไม่มีนะคะรุ่นใหม่ไม่มีแล้วค่ะอืม
<laughs> ครับ ครับ ป้องกันอย่างดีนะครับป้องกันความร้อนอย่างดีรวมถึงพักเท้าคนซ้อนนะครับมีการพ่นสีเบรกหน้าเบรกหลังขนาดใหญ่
อืม
นะครับยามาฮ่าได้ขึ้นชื่อว่าเบรกดี นะครับเพราะเราใส่ใจตรงนี้เรา
อืม เบรกนิ่ง
ใส่ให้เต็มที่นะครับเรื่องของระบบเบรกเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
อืม ไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงนะปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแน่นอน
ครับ เหล็กจับกันตกสำหรับคนซ้อนนะครับก็เป็นอลูมิเนียมอย่างดี นะครับ
เท่าที่สังเกตจากสายตาตอนนี้นะคะ Spark หนึ่งร้อยสิบห้า
อืม
ไอ เนี่ยรู้สึกเขาจะเพรียว
ครับครับ
ความเพรียวของเขา
อือฮึ
แล้วก็ดูแล้วรู้สึกด้วยสายตานะ
อืม
ความแข็งแรงและคงทนนี่ดูจากภายนอกนะ
อืม
ค่อนข้าง ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
อืม
ขั้นเทพ
ครับ
และจะมีส่วนไหนอีกคะ
อ่าเราตะกี้เลยผ่านไปเปิดเบาะละยังไม่ได้ให้ดูเบาะข้างในเบาะ
อาจารย์คะ
อืม
ไหนๆก็ต้องเปิดเบาะแล้วอาจารย์ช่วยบอกนิดนึงได้ไหมเรื่องนี้สำคัญสำหรับคนไทยเป็นอย่างยิ่ง
อืม
นอกจากรถจะสวยงามแล้วการใช้งานต้องดีด้วย
ครับ ครับ
หมวกกันน็อกเก็บยังไงเก็บได้ขนาดไหนอ่า
เอา เก็บได้สามใบ
จริงเหรอมีขนาดไหนบ้างเดี๋ยวคุยก่อนอย่าเพิ่งเปิดยังไม่เห็น
อ่าเดี๋ยวเรามาดู อ่ายังไม่ยังไม่เห็นเหรอนะครับหมวกกันน็อกครึ่งใบนะครับที่ส่วนใหญ่คนจะใช้นิยมใช้กันนะครับสำหรับขี่ไปไหนใกล้ๆเนี่ยนะครับเราสามารถเก็บที่ใต้เบาะได้เชื่อไหม
อ่าอ่ายังไม่เห็น ค่ะ ค่ะ ไม่อยากเชื่อ
ไม่อยากเชื่อ
ต้องดูให้เห็นกับตา
อืม
ไหนๆแล้วด้านนอกขั้นเทพด้านในขั้นเทพ
อืมครับ
ใต้เบาะนี่ต้องขั้นเทพด้วยเช่นกันอ่ะอาจารย์เปิดให้ดูนิดนึง
ครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับพื้นที่ใต้เบาะ
โอ้โห ที่เห็นที่เห็นตอนนี้คือใช้คำว่าลึกนะ
ลึกไหมครับ ครับความจุของมัน เก้าจุดสอง ลิตร
โอ้โหนี่คือความลึกของมัน
ทั้งหมดแหละ
ทั้งหมดเลย
เก้าจุดสอง ลิตร
โอ้ไม่ธรรมดาเนาะ
นะครับสามารถใส่หมวกครึ่งใบได้
เออ ไม่เชื่อ
นะครับลองดู
อ่ะจัดไป
อ่ะก่อนอื่นคุณลินใส่ให้ดูก่อนไหมฮะ
อ่ะต้องใส่ให้ดูก่อน
ว่าไม่ใช่หมวกเด็กนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หมวกผู้ใหญ่ธรรมดา
ไม่มีหรอกค่ะนี่หมวกผู้ใหญ่นะคะเพราะดิฉันใส่ได้หลวมด้วยอ่ะว่าง่ายอ่ะสมมติถอดละถอดละอ่ะถอดละอ่ะ
ครับ ผู้ชมอาจจะเห็นว่าสเปคไอ้สเปซพื้นที่มันเล็กๆจะใส่ไปได้ยังไง
ถูก
นะครับ
นี่ยังสงสัยอยู่ยังยืนดูอยู่
อ่ะ ระวังเข้าไปเลย
อุ้ยตายตายเขาวางหงาย คุณผู้ชมคะเขาวางหงายค่ะ
ครับ
แล้วแถมข้อดีถ้าเท่าที่ดิฉันสังเกตข้างในมีส่วนลึกนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ใส่ของได้อีก
ใส่ของได้อีกเก็บเสื้อเก็บหมวก
เพราะธรรมดารถมอเตอร์ไซค์โดยทั่วไปเอาพูดง่ายๆ
อืม
ถ้าใส่หมวกลงไปแล้ว
ครับ
พื้นที่ในการเก็บของมันจะน้อยลงละหรือบางรุ่นอาจจะไม่มีเลย
ครับ อืม
อันนี้ลงไม่ได้
ครับปิดเบาะได้ไหม
ลองดูสิ
อ่านะฮะ
อ่าต้องดูให้เห็น
อันนี้นะเปิดอยู่เปิด
อ่า นี่วางหงายนะวางหงายอ่าอ่าวางหงาย
ว่าไงว่าไง โอ้
ปิดอะไรจัน อุ๊ยตายตายคุณผู้ชมค่ะ
นี่ครับ
เก็บของได้
เก็บของได้
เก็บหมวกได้
ครับ ครับ
แล้วปิดเป๊ะเลย
อ่ะเปิดให้ดูอีกรอบ
ไม่มีกระตุก
เปิดให้ดูอีกรอบยังอยู่ไหม
แทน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 อุ้ยเล่นอะไรกันนะเนี่ย ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะวางแบบนี้จริงๆ
ครับ ครับ
แล้วก็เก็บได้
ครับ
สามขนาดอย่างที่อาจารย์ว่านี่คือหนึ่งขนาดแล้ว
เราบอกว่าเก็บได้สามใบ
อ่ะ
นะครับเผื่อไปกันสามคนนะครับอีกสองใบล็อกไว้เลยนะครับกันหาย
ได้ตาย
นะครับ
อ๋อวางตรงนี้แล้วนะคะอันนี้แอนแอนไว้ก่อนก็คือวางอันนี้
อ่า ครับ มีเกี่ยวอีก
แล้วก็มีเกี่ยวอีกแล้วก็สามารถเกี่ยวได้อีกข้างหนึ่งสามใบพ่อแม่ลูก
ครับ
ครม
<laughs> ครับ
ครมมากเลยคุณผู้ชมคะแล้วก็ล็อกปิด
อืม ครับล็อกปิด
ตายตายแล้วมีส่วนส่วนไหนอีกคะที่จะให้ความสะดวกโดยเฉพาะผู้หญิงอ่านอกจากเก็บเบาะวางของโทษนะตะแกรงหน้าสามารถใส่ได้ไหม
ปลอดภัย อืม ได้ <laughs> สามารถใส่ได้
ใส่ได้
ใส่ได้ครับ
ข้างหลังก็ได้
ได้จะเป็นกล่องหลังกล่องหน้าใส่ได้ บวกอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นความสะดวกสบายของผู้หญิงนะครับรถคันนี้เนี่ยขี่เป็นรถเกียร์ออโต้ได้เลย
เฮ้ยจริงเหรอมีสองระบบเหรอ
ครับ ใส่เกียร์สี่เกียร์เดียวตั้งแต่ออกตัวขี่ได้ตลอด
อุ้ยคุณผู้ชมคะ คือถ้าสมมติขี้เกียจปรับเกียร์
ใส่เกียร์สี่ไปเลย
พอสตาร์ทเครื่อง
ใส่เกียร์สี่
ตึ้ง ตบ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 เกียร์สี่แล้วคุณออกได้เลย
ได้เลยครับ
จบข่าว ตายตายสะดวกนะคะ two in one
ครับ ครับ
ขั้นเทพจริงๆ
ครับ
ทำไมมันถึงอยู่ที่เกียร์สี่ได้
เพราะการออกแบบอัตราทดแบบขั้นเทพไงครับ
เอาพูดง่ายๆรถคันนี้ ถ้าไม่เทพออกแบบไม่ได้นะอ๋อ
<laughs> ครับ
สุดยอดจารย์ค่ะ
ครับ
ให้ความรู้เรามาถึงขนาดนี้สัปดาห์หน้า
อืม
ต้องขอเข้าเรื่องของเครื่องยนต์แล้วล่ะค่ะว่ารูปแบบภายนอกแบบนี้ของ Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ ขั้นเทพแล้วเนี่ยเครื่องยนต์จะเทพอย่างไร
อืม ครับ
กระบอกสูบจะเทพยังไงและที่สำคัญหัวฉีดจะเทพอย่างไรนั้นประหยัดขั้นเทพได้ด้วย
อืม
ต้อง Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ ไปหาขับได้แล้วนะคะที่ร้าน Yamaha Square ทุกสาขาทั่วประเทศตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ครับ
Do innovative, think innovative, ride innovative, go innovative. Come on.